หรือเปล่าอยากมีปัญหากูไหมเอายังไงมึงยังไงว่ามาด่ากันไปเลยค่ะมึงรีบจะอยู่ช่องด่าแต่มึงขี้ขลาดแบบเนี้ย
เสียงอีติ้งนะคะ เสียงอีติ้งปวปรวิสานะคะ ที่เก่งกล้า เดี๋ยวฟังต่อนะคะทุกคน
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
กระจอกใช่ไหม
กระจอกกูบอกตรงๆเลยคนอย่างมึงอ่ะ
อืมอืมใช่
เออ
จอกกระจอก
สมควรแล้วไปอยู่ช่องอีหนิงกระจอกทุกตัวไม่กล้าชนสักตัวเดียว มีไลน์ทำไมล่ะคะไอ้มีมี messenger ทำไมล่ะคะกู add ไปไม่ก็ไม่กล้ารับล่ะคะ เดี๋ยวกูจะ add TikTok ติ๊กแตกกูอีกดูซิกูจะรับไหม
อืม
นิสัยสันดานอย่างมึงนะอีอีอีบีแหกูบอกได้เลยนะ
บีแหเนี่ยก็คือ บี นะคะ บี เจ บี แคนาดา แต่มันผวนไงคะ บีแหก็แบ นะแบกิกี้ เนี่ยเรียกเขา อีติ้งปราวิสาค่ะ อีนี่นี่ไม่สะทกสถาน ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เกรงกลัวกฎหมาย เดี๋ยวเราดู
กูเจอมาเยอะแล้วดีแต่ปากพอเจอตัวจริงน่ะสั่น เจอตัวจริงน่ะไม่เลือดกบปากไม่ต้องเรียกว่ากูว่าอีติ้งนะบอกไว้เลยนะกูเอา
ได้ข่าวว่าเจอกันแล้วไม่ใช่เหรอ กบปากหรือยังล่ะหืม นี่ข่มขู่ บีแคนาดาค่ะ ข่มขู่เจบีแคนาดา จะตบให้เลือกกบปากค่ะ ได้ค่ะได้ได้ ได้แววแววว่ามาเร็วๆนี้ก็เจอกันบนบนศาลไม่ใช่เหรอ ได้ตบหรือยัง ได้กบปากหรือยังอะ อยากถาม กูน่ะสายปั่น อืม เวลาพวกมึงทำอะไรกันกูก็สนุก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ กล้องไม่แจกฟังต่อ
มึงเลือกกบปากจริงนะ
อืม เก่ง
เออกูจ่ายไม่เป็นไรกูยอมจ่าย กูยอมจ่ายประกันตัวกูยอมติดคุกกูยอมไปนอนเล่นในคุกไม่เป็นไรกูชิน
เห็นไหมคะ ชินกับการเข้าคุก แล้วก็ไล่ตบทรัพย์คน มาอยู่ในสะช่องด่าเพื่อล่อให้คนอื่นด่าตัวเอง แล้วจะได้ไปไปฟ้องร้องเพราะคนส่วนใหญ่ที่เขาไปด่าเขาคือส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยยุ่งอ่ะทุกคนเขาก็ปล่อย นะ แต่เวลาใครด่ามันกลับเนี่ยมันเตรียมตัวฟ้องร้องนี่บอกจะตบจะตบเจบีแคนาดาให้เลือกกบปาก กูยังถามอยู่นะกูรอดูอยู่นะกูก็ เออ กบยังอ่ะหืม
มีอะไรปะ แต่กูขอกูได้เอาเลือดออกจากปากมึงกูอยากรู้ว่าคนแบบมึงจะเก่งสักแค่ไหน
อืม ทำได้ยังอ่ะ ไปเจอกันบนศาลไม่ทำให้กูดูหน่อยกูสายปั่นกูอยากเห็นมึงตบอีบี <laughs> มึงตบอีเจบีกูอยากเห็นอยากเห็นเจบีเลือดกบปาก อืม เหมือนกูนี่จะจะสนับสนุนความรุนแรงกูเป็นอย่างของกูอย่างเงี้ยแหละกูไม่มีพวก <laughs> กูสายปั่น <laughs> กูอยู่ฝ่ายคนที่ได้เปรียบนะ ใครชนะกูอยู่ฝั่งนั้นแหละ อ่ะเอาฟังใหม่นะดิฉันจะไม่ขัดเลยนะ
มีปัญหาอะไรคุยกับกูเลยเฮ้ยมึงกับกูรู้จักกันอะหรือเปล่ามึงอยากมีปัญหากูไหมเอายังไงมึงยังไงว่ามาด่ากันไปเลยค่ะมึงรีบจะอยู่ช่องด่าแต่มึงขี้ขลาดแบบเนี้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะ
กระจอกใช่ไหม
กระจอกกูบอกตรงๆเลยคนอย่างมึงอะ
อืม อืมใช่
เออ
จอกกระจอก
สมควรแล้วไปอยู่ช่องอีหนิงกระจอกทุกตัวไม่กล้าชนสักตัวเดียว มีไลน์ทำไมล่ะคะไอ้มีมี Messenger ทำไมล่ะคะกู add ไปไม่ก็ไม่กล้ารับล่ะคะ เดี๋ยวกูจะ add TikTok ที่แตกที่หนิงดูซิกูจะรับไหม
เสียง เสียงติ้งปาระวิสานะจ๊ะ
อืม
นิสัยสันดานอย่างมึงนะอีอีอีดีแหกูบอกได้เลยนะกูเจอมาเยอะแล้วดีแต่ปากพอเจอตัวจริงน่ะสั่น เจอตัวจริงน่ะไม่เลือดกบปากไม่ต้องเรียกว่ากูว่าอีติ้งนะบอกไว้เลยนะกูเอามึงเลือดกบปากจริงนะ เออกูจ่ายไม่เป็นไรกูยอมจ่าย กูยอมจ่ายประกันตัวกูยอมติดคุกกูยอมไปนอนเล่นในคุกไม่เป็นไรกูชินมีอะไรปะ แต่กูขอกูได้เอาเลือดออกจากปากมึงกูอยากรู้ว่าคนแบบมึงจะเก่งสักแค่ไหน
อืม
อ่ะ เราฟังไปแล้วนะเดี๋ยวเราฟัง ฟ้าหวยสามสิบล้าน ข่มขู่ พวกที่จะไปแจ้งความหล่อนยังไงหล่อนแจ้งความคนอื่นได้นะคะแต่ถ้าใครจะแจ้งความหล่อนคุณจะได้ยินเสียงคลิปนี้ค่ะ
เราอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้เนี่ย
อ่า
เรื่องใหญ่แก เรื่องใหญ่
เออ
มาก อืม
ถูกต้อง
เตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้เลย
อืม
แล้วก็กระดิกตีนรอนะสำหรับ
แบบ
เอฟ ซี อีหนิงนะ ใครที่จะฟ้องกูห้าคนเนี่ย
อืม
ให้ว่องเลยนะ ให้ว่องค่ะอีดอกแหกหีมาเร็วๆค่ะ กูรออยู่
ท้าทายค่ะ ท้าทายค่ะ ไม่สลดนะกฎหมายนี่มึงไม่เคยกลัวเลยเนาะมึงด่าคนอื่นเขาได้เลยเนาะแต่พอใครเขา เขาเรียกว่าอะไรอะมึงแจ้งความคนเข้าไปทั่วนะ ถ้าคนจะแจ้งความเพราะมึงรีบข่มขู่เลยนะ กูเพิ่งได้ยินเนี่ย
อืม
<laughs> กูรออยู่ค่ะ
อืม มัน
กูรออยู่ค่ะ
มันบอกมัด มันจะมัดหมอยกงกงรวมกับฟ้า มันว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ฟ้อง
อืม
รออยู่นะขึ้นขาอย่างรอเลยไอซิสก็ยังไม่มาเลยเนี่ยว่ายังไงเนี่ย
อืม
จะฝากบอกแค่นี้นะแหก
<laughs>
อีพวก
อืม
อืม
ที่กลับเมืองไทย อีพวก ไออีทั้งหลาย ที่ยังอยากจะกลับเมืองไทยอยู่นะ
จงหยุดซะ
มี
กูก็อยากจะถามมึงเหมือนกันว่าตอนนี้มึงต้องกลับเมืองไทยเพราะมึงอยากค้าความ กูก็อยากจะถามเหมือนกันว่าตอนนี้ผัวมึงอะเป็นยังไงบ้างละ กูเดากูเดาอันนี้กูกูรู้มานิดนิดนึงว่ามึงตัดผมสั้นเลยเหรอถ้ามึงตัดผมสั้นแสดงว่าอกหัก เป็นไปได้ไหมเนี่ยฟิลิปถีบมึงออกจากชีวิตอะ หืม กูไม่รู้หรอกนะว่าใครถีบใครอะ แต่กูเชื่อว่าคนอย่างมึงเงินเดือนแสนกว่าบาทเนี่ย ที่อยู่แคนาดาเนี่ยมึงไม่มีทางทิ้งมาทิ้งมาแน่นอน นะ เรื่องเนี้ย กูก็เดาไม่ถูกหรอกแต่กูก็เดาอีกต่อได้นะกูเดากูเป็นลูกบุญเดาแม่บุญเดา นะคนอื่นเขาเป็นลูกแม่บุญลือกูลูกแม่บุญเดากูเดาว่า มึงอยู่บ้านประกบ นะเพราะว่ากูเชื่อว่าเอสเอสไม่ให้มึงไปอยู่บ้านหรอกเขากลัวมึงไปทำภาพขนหนูหลุดต่อหน้าผัวเขาอะไรอย่างเงี้ย กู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 คิดอย่างนั้นไง เขากลัว นะ ก็ เดาว่ามึงอยู่บ้าน ประกบ นะ ส่วนบีเขาก็ ส่วนเจบีแคนาดาเขาก็ไปของเขาทั่วกูก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็คอยดูตามคลิปเขานี่แหละว่าเออเขากะเอาว่าอยู่ตรงไหนเพราะบางทีสถานที่ท่องเที่ยวเรารู้ไง <laughs> ฟังต่อนะคะทุกคน
เรื่องกับกูสิคะ มีเรื่องกับกูสิคะ
อืม
<laughs> กูจะได้ลากคอมึงให้กลับไทยไม่ได้ค่ะ เออ
กลางเหลือเกินนะเดี๋ยวมึงระวังตัวมึงกลับแคนาดาไม่ได้นะจ๊ะกูก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรบ้างนะ
แน่จริงอีพวกห้าตัวที่จะฟ้องกูเนี่ย
เออ
รีบๆค่ะ กูรออยู่นะคะ เพราะว่าทางคนของกูเนี่ย
เก่ง
เขารู้แล้วว่าพวกมึงเนี่ย ชื่อเสียงเรียงนามอะไรบ้าง ชื่อนามสกุลยังไงบ้าง
ว้าย
เออ
โดน
ศาลคะ ค่ะแต่ศาลเขาดีที่เขารบอย่างนี้เขาเรียกข่มขู่หรือเปล่าคะศาล อืมอย่างนี้เขาเรียกข่มขู่หรือเปล่าคะดิฉันก็ไม่ทราบนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนข่มขู่เนาะ แต่เรา ไม่มีพวกไง เราเป็นฝ่ายฟังและ ฟังฟังฟังต่อ
ไปแล้วโดน
โคตรเง่าเหล่ากอมึงอยู่ที่ไหนบ้าง
โดนสืบหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อยหมดแล้วแก่
อืม สมน้ำหน้าเพราะว่าเป็นขยะ
เตรียมตัวค่ะ
ขยะของสังคม
เตรียมตัวกลับไทยไม่ได้ค่ะ เออ
มึงก็เตรียมตัวกลับแคนาดาไม่ได้นะ แต่กูว่ามึงมึงไม่กลับแล้วล่ะเพราะว่ามันนานเกินไป ฟิลิปท่าทางจะไม่เอามึง เดี๋ยววันหลังกูจะค่อยคุยเรื่องนี้ ได้ข่าวว่าตัดผมสั้นเลยอกหักอะเซกูเคยอกหักอกหักกี่ทีกี่ทีตัดผมแม่งตัดเพิดเลยกู
เออ
เออ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็เหมือนอีหนิงไงแก กลับไทยไม่ได้ไงแก อืมเพราะว่า
อุ๊ย ผู้สนับสนุนก็กลับไม่ได้เขาก็จะโดนด้วยใช่ไหมส่นับสนุนผู้ร้ายอะเนาะ
ฉันบอกแล้ว ใช ใช่
สนับสนุนผู้ร้ายข้ามชาติ
แล้วแม่กงกง ใช่ แล้วแม่กงกงกอกล้วย
อีกรอบนะคะ
เราอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้เนี่ย
อ่า
เรื่องใหญ่แก เรื่องใหญ่มากอืม
เออ
ถูกต้อง
เตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้เลยแล้วก็กระดิกตีนรอนะสำหรับ
อืม แบบ
เอฟ ซี อีหนิงนะใครที่จะฟ้องกูห้าคนเนี่ยให้ว่องเลยนะ
อืม
ให้ว่องค่ะอีดอกแหกหีมาเร็วๆค่ะกูรออยู่
อืม
อืม
กูรออยู่
อืม
มัน
ค่ะ กูรออยู่ค่ะ
มันบอกมัด มันจะมัดหมอยกงกงรวมกับฟ้า มันว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ฟ้อง
อืม
รออยู่นะขึ้นขายอย่างรอ
อืม